สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับในการที่จะกำจัดคราบสนิมที่เรามักจะเจอปัญหาบนกรรไกรนะคะ ปกติเวลาที่เราเจอคราบสนิมบนกรรไกรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ฝืดเวลาที่เรานำไปใช้ตัดอะไรก็ตัดไม่ค่อยออกนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยบางทีเราใช้กรรไกรตัดอะไรไว้แล้วก็เผลอไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้าง วางไว้แป๊บเดียวนะคะ ก็ขึ้นคราบสนิมแบบนี้เลย วันนี้พี่ขวดก็มีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันนะคะ ซึ่งวิธีนี้ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะแต่กรรไกรนะ พวกมีดปอกผลไม้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับง่ายๆนี้เลยค่ะ ก็ให้เราเตรียมกะละมังมาใบหนึ่งแบบนี้นะคะ กะว่าให้กรรไกรที่เราจะใช้วางลงไปแล้วไม่เกินขอบกะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรากางกรรไกรออกแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ให้เราเทลงไปเลยนะ พยายามให้โดนบริเวณกรรไกรที่เป็นสนิมค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยขจัดคราบสนิมได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะพักแช่เขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 10-20 นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคราบสนิมของเราหนักมากน้อยขนาดไหนนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเติมน้ำลงไปกะให้พอท่วมๆกรรไกรนะคะ โดยอัตราส่วนเราก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำต่อน้ำสะอาดนะคะ 1 ต่อ 1 เลยค่ะ แล้วเราก็จะแช่พักเขาไว้แบบนี้ประมาณ 10-20 นาทีขึ้นอยู่กับว่าคราบสนิมนั้นเป็นคราบหนักมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ มาสังเกตดูได้เลยนะคะ กรรไกรของเราที่เมื่อกี้เป็นสนิมนะ ก็จะค่อนข้างออกหมดแล้วนะคะ จะเหลือแค่เพียงแค่บางอันที่อาจจะเป็นคราบหนักๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ออก ถ้าสมมติว่าคราบสนิมตรงนี้ยังไม่ออกแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใช้แปรงสีฟันค่ะ แล้วก็ขัดไปเบาๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ นี่นะ คราบก็จะออกง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ อันไหนที่ยังมีหลงเหลือรอยคราบสนิมนะ ก็ให้เราขัดเบาๆเท่านั้นค่ะ แทบไม่ต้องออกแรงเลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ขัดคราบสนิมออกจนหมดทุกอันแล้วนะคะ กรรไกรที่เราเคยขึ้นสนิมคิดว่าจะต้องทิ้งนะ ก็ไม่ต้องทิ้งแล้วค่ะ กลับมาใช้ได้เหมือนใหม่เลยนะคะ ก็ให้เรานำกรรไกรทั้งหมดตรงนี้ไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ให้เราล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้างคราบของน้ำยาล้างห้องน้ำออกเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นเลยนะกรรไกรไม่มีคราบสนิมแล้วเลยค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาเช็ดแล้วก็ผึ่งเขาไว้ให้แห้งแบบนี้ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ กรรไกรที่ขึ้นสนิมก็จะกลับมาใหม่ด้วยวิธีง่ายๆภายใน 15 นาทีค่ะ ส่วนน้ำยาล้างห้องน้ำที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ เราก็นำมาล้างพื้นหรือว่าจะล้างห้องน้ำเลยก็ได้นะคะ ก็ใช้ต่อได้เลยค่ะ